จะมาบอกเลขลอตเตอรี่ให้ไปซื้อนะครับว่าผมมักตัวใด ผมก็ยังไม่ได้ซื้อแหมเมื่อวานนี้บอกไว้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อคือกัน <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์รัฐบาลเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยากกลับบ้านแล้วแต่ว่าผมขาดสิไปแจกเขาคนตาบอดนี้เพราะว่าเดือนนี้เดือนเกิดผม มาแต่ใส่วะ ยอดพุ่งมา400เลย ผมจะปล่อยแนวทางแล้วนะ ผมน่ะอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้นะเพราะว่า ผมอยากไปหาปูแต่ว่า คือเมื่อวานนี่นะ มันเป็นวันสตรีสากลแม่นบ่ แล้ว มันเต็มไหมเพราะว่าเขาไปแจกศูนย์ปิ่นปัวเขาอยู่ลาวเขาจะเอิ้นว่าศูนย์ปิ่นปัวคนตาบอดผมไปแจกมา2เที่ยแล้ว 2-3 เที่ยแล้วแล้วแบบว่าน้ำตาสิไหลเดี๋ยวซิเบิ่ง ให้เบิ่งอีกใครมาบ่ทันเบิ่งเด้อ เป็นตาเหลือตนเขานะสงสาร อันนี้คือคนตาบอดเด้ บ่เบิ่งแล้ว <laughs> ผมสิฮ้อง <laughs> ผมสงสารเขาผมเลือดต้นเขาเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นวันเกิดนะเพราะว่ารอบนั้นวันเกิดแม่ผมก็พาแม่ไปทำแม่พาไปเฮ็ดนั่นล่ะ ผมฮ้องผมเห็นแล้วผมสงสารผมเหลือใจเขานะว่าแบบว่าขนาดเขาแบบว่า ตาเขามองบ่เห็นนะบ่เห็นหุ่งแต่ว่าเขาก็แบบว่ายังสู้ชีวิตนะ แบบเบิ่งแบบน้ำตามสิไหลแบบว่ามันสงสารเขาเหลือต้นเขาไหม นั่นแหละแล้วเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมนำเพราะว่า ขอก็เขาว่า สิไปแจกเขาคนตาบอดเมื่อวันที่11แล้วก็12ก็สิเมื่อแล้ว10 14นี่สิมีเอานางรำมาหาคน มารำถวายปู่แล้วก็สิจับลูกปิงปองสิไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิให้เพิ่นนั่นล่ะ ลูกเลขปู่เลขปิงปองปู่ในรายการเดี๋ยวผมจะกลับไป จับวันที่14นะครับ จับวันที่14นะ เพราะว่าวันที่14นี่จะ เอานางรำไปแก้บนให้ปู่5คนนะครับเพราะว่าเลขงวดที่แล้วเลขเข้า รัฐบาลนะครับเมื่อวานนี้ผมปล่อยไปแล้วให้ ดูทีเดียวเลยเพราะว่าแม่ๆจะได้เอาไปลงกลุ่มเนาะ แม่นะผมสิลง YouTube อ่ะอันนี้คือเลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่งนะครับผมจะเอาเลขเด่นใน4ตัวนี้นะครับมาจับเป็นตัวเด่น2ตัวแล้วจะฟัน1ตัวงวดนี้หวยออกวันเสาร์นะกับรางวัลมี1มี5แล้วก็มี8 2 3 5 8มาตัวหนึ่งขอให้แตก3ตัวจับให้ได้จับให้โดนเด้อ ส่วนเมื่อวานนี้ผมลงลอตเตอรี่ไปแล้วไม่ใช่ลงผมลงให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับก็คือ19นะครับเพราะว่า19เป็นวันเกิดเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมขอ ติดไว้ด้วย19นะครับหรือจะกลับก็ได้91แล้วก็32อายุ นะครับแล้วก็33ย่าง33ก็คือซื้อ19 32แล้วก็33ส่วนเลขลอตเตอรี่ที่อยากให้ไปหาซื้อไว้นะครับติดไว้เผื่อมีรางวัลเผื่อมีโชคจะมี53 35 38 83แล้วก็32แล้วก็23ครับ เบิ้งแค่นี้ก็รู้แล้วว่าวันนี้ผมสิฟันตัวไหน <laughs> ย้ำอีกรอบหนึ่งเด้ลอตเตอรี่ซื้อ19 53 35 38 83 32 23 33ติดไว้จักหน่อยก็ได้เป็นอายุผมเพราะว่าเห็นบ่ เพิ่นให้2งวดแล้วเด้43เป็นเลขพศเกิดผมเกิดพศ2534เท่าแล้ว33 4 33ปีแล้ว <laughs> แล้ว พอมารอบที่แล้วปูไห่เห็นบ่เลขปิงปอง032ออก03อีหลีผมบอกแล้วว่าเน้น03กับ32แล้วก็มาอีหลี03นี่ผมเกิดเดือน3ก็คือ0แล้วก็3เห็นบ่ รอบนี้ต้องตามเด้19ตามนะครับ19 91 19 91 32 33ส่วนลอตเตอรี่หาซื้อ35 53 38 83แล้วก็32 23ซ้ำนี่ ในตัวนี้แหละเดี๋ยวผมเสียมาฟัน ผมมีอยู่ในใจแล้วตอนนี้นะแต่ว่า สวัสดีแม่เลยาบ่เห็นโดนเด้อ บ่เห็นโดนเลย โอเคนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงๆขอให้รวยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ ขอบารมีจากองค์ปู่พญานิลการนาคราชนะครับ องค์ปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ช่วยให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะได้มีโชคมีลาภ หวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้รับโชครับทรัพย์นะครับขอให้ปังๆไปด้วยกันเด้อ
สวัสดีครับ ขนมไทยหรือ รอบทนะครับ16 มีนานะครับ ขอให้เป็นของขวัญวันเกิดนะผมเกิดวันที่ 19 มีนาคม 2534 34 ออกแล้ว 03 ออกแล้วฝาก 19 แล้วก็ 32 อายุย่าง 32 เข้า 33 เท่าแล้วเด้อ <laughs> งวดนี้นะครับเลขออกวันเสาร์นะครับ16 มีนาคมกับรางวัล158 นะครับส่วนเลขเด่น4ตัวมา 1 ตัวนะครับ2 3 5 แล้วก็8นะครับส่วนใครที่ยังไม่ติดตามเพจคลิกที่โปรไฟล์นะเลขปิงปองงวดแรกเข้า3ตัวตรงงวด2นะครับเข้า03ก็เกือบแตก3ตัวใครรออยู่ไปติดตามที่เพจได้เลยนะฝากติดตามด้วยนะครับส่วนงวดนี้นะครับขอเป็นของขวัญวันเกิด อยากให้ซื้อลอตเตอรี่ที่ติดเลข19นะครับ32 33ส่วนเลขเด่นนะครับผมจะเอา2 5 3มาจับเป็นตัวเด่น2ตัวงวดนี้หากซื้อลอตเตอรี่35 38แล้วก็32ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ